สวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้วก็แฟนๆชาว Hero Verse ทุกคนกันด้วยนะครับ หลังจากการเสียสละของโทนี่สตาร์คที่ได้ปกป้องชีวิตทั่วทั้งจักรวาลเอาไว้ ถึงแม้ว่าในตอนนี้บทบาทความยิ่งใหญ่ที่ตัวโทนี่สตาร์คของเราได้ทิ้งเอาไว้ก็อาจจะไม่มีใครที่จะสามารถมาแทนที่ได้ แต่มันก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็มีอีกหนึ่งบทบาทแล้วนะที่มีคนมาแทนโทนี่สตาร์คเป็นที่เรียบร้อย ไม่สิต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มคน เพราะว่าหลังจากที่โทนี่สตาร์คได้เสียชีวิตไปแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครมาแทนตำแหน่งเกี่ยวกับการสร้างเทคโนโลยีแล้วก็วิวัฒนาการต่างๆให้กับเหล่าฮีโร่ได้ใช้กัน ซึ่งจากเท่าที่เราดูในตอนนี้เมื่อในจักรวาล MCU ไม่มีโทนี่สตาร์คแล้ว เทคโนโลยีของชาววาคานดาถ้าหากว่านับเพียงแค่เฉพาะบนโลกก็น่าจะเป็นเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัยมากที่สุดแล้ว และเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีของชาววาคานดาว่ามันก็ไม่ด้อยไปกว่าเทคโนโลยีของโทนี่สตาร์คภายในวันนี้ผมจึงอยากจะมาเจาะลึกอุปกรณ์และก็ฟังก์ชันลับๆของชุด Black Panther กัน เห็นว่าชุดของฝ่าบาทเรียบๆแบบนี้ แต่ทว่ามันก็กลับซ่อนฟังก์ชันอะไรต่างๆนานาไว้มากมายไม่แพ้ชุดไอรอนแมนเลย โดยข้อมูลที่ผมจะนำมาอ้างอิงภายในคลิปนี้ก็ขอจะเป็นข้อมูลในจักรวาล comic นะเนื่องจากที่ว่าส่วนใหญ่ฟังก์ชันอะไรที่ชุด Black Panther ในจักรวาล MCU ทำได้ในจักรวาล comic เองก็ทำได้เช่นกัน แถมในจักรวาล comic มันค่อนข้างที่จะมีฟังก์ชันหลากหลายและก็อุปกรณ์มากกว่าที่เราได้เห็นกันในภาพยนตร์ แถมมีความเป็นไปได้ว่าในอนาคตพวกเราก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นเทคโนโลยีเหล่านี้ด้วย โดยผมก็ขอเล่าถึงประวัติความเป็นมาของชุด Black Panther หรือที่ถูกเรียกว่า Panther Habit ชุดออกรบของกษัตริย์วาคานดาที่มันก็ไม่ได้มีดีเพียงแค่ออกรบ เพราะว่านอกจากที่ว่ามันเป็นชุดเกราะที่เอาไว้ใส่แล้วนะครับ มันก็ยังมีหน้าที่เป็นเปรียบเสมือนกับมงกุฎ เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงตำแหน่งผู้นำผู้ปกครองและผู้พิทักษ์แห่งวาคานดา ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ได้รับสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นผ่านการได้รับพลังจากสมุนไพรรูปหัวใจ และการเข้ารับการทดสอบกับเทพีเทพเจ้าเสือดำว่าคนคนนี้จะคู่ควรกับการเป็นผู้พิทักษ์และผู้ปกครองของวาคานดาหรือไม่ โดยที่ในแต่ละรุ่นตัวชุดก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนลักษณะการแต่งกายหรือเพิ่มความสามารถอะไรต่างๆนานามากมายได้ตามประสงค์ของผู้ที่เป็น Black Panther ณตอนนั้น เพราะว่านอกจากที่ว่าใช้ออกรบแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แล้ว ตัวชุดนี้ก็ยังสามารถบ่งบอกถึงวิวัฒนาการและก็เทคโนโลยีในแต่ละยุคสมัยของวาคานดา ซึ่งมันก็จะถูกสร้างขึ้นมาให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการลบจุดอ่อนของราชาวาคานดานะตอนนั้นให้ได้มากที่สุด เพราะถึงแม้ว่าการจะมากลายเป็น Black Panther ได้นั้นมันก็ต้องเข้ารับการสืบทอดเพื่อให้ได้รับพลังมา แต่ก็เพื่อความไม่ประมาทถึงแม้ว่าฟาบาทแต่ละรุ่นนั้นก็จะมีความสามารถและก็พลังพิเศษ แต่พวกเขาก็ควรจะมีอุปกรณ์เสริมที่ช่วยเพิ่มความสามารถและก็ลบจุดอ่อนของพวกเขาให้ได้มากที่สุด ซึ่งนี่เลยก็คือหน้าที่สำคัญของชุด Panther Habit นั่นเอง โดยที่คุณสมบัติแรกที่เราจะมาพูดถึงและก็เรียกได้ว่ามันเป็นคุณสมบัติที่เด่นที่สุดของชุดนี้เลยก็คือ Vibranium Microweave Mesh เส้นใยพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเทคโนโลยีของชาววาคานดาผสมเข้ากับแร่ไวเบรเนียม ส่งผลให้ผิวชั้นนอกของชุดนั้นสามารถดูดซับแรงกระแทกได้อย่าง 100%แต่ในขณะเดียวกันด้วยเทคนิคพิเศษที่มีเพียงแค่เฉพาะที่วาคานดาจึงทำให้นอกจากความทนทานแล้วตัวเส้นใยเองก็ยังมีความยืดหยุ่นน้ำหนักเบาจึงทำให้ไม่เป็นการลดทอนความเร็วของตัวผู้สวมใส่ จะพูดว่าเป็นการป้องกันที่ไร้ที่ติก็คงจะไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปาก เพราะว่าคุณสมบัติเด่นของแร่ไวเบรเนียมมันก็ไม่ใช่ความทนทานแต่คือความสามารถในการดูดซับแรงกระแทก จึงทำให้สมมุติว่า Black Panther ของเราถูกยิงด้วยกระสุนปืน แทนที่กระสุนมันจะกระเด็นไปรอบๆนะครับ แต่ว่าแรงที่มาจากกระสุนนั้นมันกลับจะถูกดูดซับไว้ภายในชุด และทำให้กระสุนนั้นเมื่อมันโดนกับชุดปุ๊บมันก็จะตกลงสู่พื้นในทันที เป็นทั้งการป้องกันผู้สวมใส่และก็ป้องกันผู้ที่อยู่บริเวณโดยรอบไปในเวลาเดียวกัน 2. Counter Sequency Grenade ฟังก์ชันที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อกรกับศัตรูที่ใช้เทคโนโลยีในการ teleport เป็นการปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่บริเวณโดยรอบของผู้ใช้เพื่อให้เกิดความขัดแย้งกับคลื่นความถี่ที่ศัตรูนั้นใช้ในการ teleport ส่งผลให้คลื่นความถี่ที่ถูกสร้างขึ้นมากับคลื่นความถี่ที่ศัตรูใช้ก็จะเกิดความขัดแย้งกัน จนทำให้เทคโนโลยีในการวาร์ปนั้นก็ไม่สามารถใช้การได้ในที่สุด 3. Energy Siphon Dagger อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับความสามารถในการ teleport เป็นอาวุธที่ถูกใช้ในการรบกวนประสาทสัมผัสของศัตรูส่งผลให้เกิดการความจำเสื่อมในช่วงระยะเวลาสั้นๆ มันมักจะถูกใช้เพื่อเป็นการลบความทรงจำระยะสั้นเพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหล 4. Blinding Foil อุปกรณ์จับกุมในรูปแบบของเชือกไวเบรเนียมที่ก็แน่นอนว่าคุณสมบัติของเชือกนี้เลยก็คือการดูดซับ ต่อให้พยายามดิ้นหลุดมากแค่ไหนนะครับ ในท้ายที่สุดแล้วเชือกมันก็จะยิ่งรัดแน่นมากขึ้นเท่านั้น 5. Anti-Metal Claws กรงเล็บที่ถูกสร้างขึ้นมาจากแร่แอนตาร์กติกไวเบรเนียม แร่ไวเบรเนียมชนิดพิเศษที่มีความหายากมากกว่าแร่ไวเบรเนียมทั่วๆไปในวาคานดา ที่มันก็จะพบได้เพียงแค่ในทวีปแอนตาร์กติกาเท่านั้น ความพิเศษของแร่ไวเบรเนียมชนิดนี้เลยก็คือมันมีคุณสมบัติในการสลายโมเลกุลของโลหะทุกชนิด จึงทำให้กรงเล็บในรูปแบบนี้ของฝ่าบาทก็สามารถตัดผ่านโลหะได้ทุกชนิด ไม่เว้นแม้แต่แร่ไวเบรเนียมด้วยกันเองก็ไม่สามารถต้านทานการสลายได้ ที่สำคัญเลยก็คือนอกจากมันจะถูกใช้เป็นกรงเล็บแล้วไอ้เจ้ากรงเล็บในจุดนี้นะครับก็ยังสามารถใช้เป็นกระสุนปืนได้อีกด้วย 6. Witch Mounted Buster กำไลข้อมือที่ถูกใส่เอาไว้เหมือนกับเป็นเพียงแค่เครื่องประดับของชุด แต่นอกจากใช้เป็นเครื่องประดับแล้วไอ้เจ้ากำไลข้อมืออันนี้ก็ยังสามารถใช้เป็นอาวุธในการโจมตีระยะไกลได้ แต่ด้วยความที่ว่าสไตล์การต่อสู้ของฝ่าบาททิชาร่าของเราในจักรวาล comic ก็จะเป็นสไตล์การต่อสู้ระยะประชิด จึงทำให้ไอ้เจ้าฟังก์ชันของกำไลข้อมืออันนี้ก็ไม่ค่อยได้ถูกใช้มากเท่าที่ควร ส่วนทางด้านในตอนที่ชูรีมากลายเป็น Black Panther ชุด Panther Habit ของเธอก็ได้ทำการติดตั้งกำไลข้อมือที่ใช้เป็นอาวุธได้เช่นเดียวกัน 7 Energy Dampening Boots รองเท้าที่ทำการผสมผสานเทคโนโลยีสนามแม่เหล็กเข้ากับการดูดซับของแร่ไวเบรเนียม จึงได้ออกมากลายเป็นรองเท้าบูทที่มีคุณสมบัติในการต้านแรงโน้มถ่วงของโลกส่งผลให้ตัว Black Panther ของเราสามารถปีนป่ายได้เหมือนกับ Spider-Man อีกทั้งคุณสมบัติในการดูดซับแรงกระแทกของแร่ไวเบรเนียม จึงต่อให้ผู้สวมใส่ตกจากความสูงระดับใดก็ตามก็จะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บจากแรงตกกระทบ เนื่องจากที่ว่าตัวรองเท้าก็จะทำการดูดซับแรงดังกล่าวเอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นเทคนิคเดียวกันที่ทำให้รองเท้านี้นะครับมีความสามารถในการเก็บเสียง ที่ส่งผลให้ตัวฝ่าบาทสามารถเก็บเสียงฝีเท้าของตัวเองเพื่อใช้ในการซ่อนเร้นพรางตัวได้ 8 Arm Jammer Apparatus อุปกรณ์ลับที่ติดตั้งอยู่ในบริเวณของหัวเข็มขัด เมื่อทำการเปิดใช้งานแล้วมันจะทำการปล่อยคลื่นพลังงานบางอย่างออกมา ส่งผลให้อาวุธประเภทยิงไกลที่มีระบบกลไกอัตโนมัตินั้นก็จะไม่สามารถใช้งานได้หรือไม่ก็อาจจะระเบิดกันจนเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ ทางด้านชูริของเราในตอนที่เป็น Black Panther ก็ดูเหมือนว่าจะมีอุปกรณ์ประเภทนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าของเธอมันจะอยู่ในรูปแบบของ EMP ที่สร้างความเสียหายให้กับเทคโนโลยีในทุกรูปแบบ ซึ่งไอ้เจ้าระเบิด EMP ประเภทนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะถูกซ่อนอยู่ภายในลูกปัดสร้อยคอของเธอ ที่มันก็มีทั้งสร้างความเสียหายให้กับเทคโนโลยีเพียงแค่อย่างเดียวกับสร้างความเสียหายให้แก่บุคคล 9 Adamantium Claws หนึ่งในอาวุธที่ถูกสร้างขึ้นมาในตอนที่ชูรีได้กลายเป็น Black Panther กรงเล็บชนิดพิเศษที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจาก2แร่ที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดบนโลกอย่างไวเบรเนียมและอะดามันเทียม โดยใช้แกนกลางของตัวกรงเล็บเป็นไวเบรเนียมที่มีคุณสมบัติในการดูดซับแรงกระแทก ส่วนพื้นผิวภายนอกก็เคลือบด้วยอะดามันเทียมที่มีคุณสมบัติในการเจาะทะลวง จึงทำให้กรงเล็บในประเภทนี้ของชูรีก็จะเป็นกรงเล็บที่มีคุณสมบัติทั้งในการทะลุทะลวงแล้วก็การป้องกันในเวลาเดียวกันเลย10 Glider Wing อีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่ชูรีได้ใช้ในตอนที่เธอเป็น Black Panther เป็นปีกคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาที่มีคุณสมบัติในการช่วยให้ผู้ใช้นั้นสามารถร่อนกลางอากาศได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ถ้าเกิดว่ายังนึกภาพไม่ออกมันก็เหมือนกับผ้าคลุมของแบทแมนในเกมซีรีส์อาร์คัมนั่นแหละ และข้อมูลในจุดนี้ชูรีก็ได้นำไปพัฒนาต่อให้กลายเป็นปีกที่มีความสามารถในการบินได้จริงๆ11 Cloaking Technology เทคโนโลยีอำพรางสายตาผู้อื่นที่ทำให้ถึงแม้ว่าตัว Black Panther ของเราจะสวมใส่ชุดอยู่ตลอดเวลา คนภายนอกก็จะไม่รู้ว่าฝ่าบาทสวมใส่ชุดแบบเต็มยศอยู่ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของชุดตัวเองให้กลายเป็นชุดโปร่งแสง หรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบภายนอกของตัวเองให้กลายเป็นชุดแบบธรรมดาไพรเวททั่วไป โดยที่ในจุดนี้ในจักรวาล MCU หรือในจักรวาลภาพยนตร์ก็ได้ตีความในจุดนี้ออกมาเป็นเทคโนโลยีนาโนที่ภายหลังชุดของ Black Panther ในจักรวาลคอมิกก็จะมีการเปลี่ยนโครงสร้างรูปแบบให้อิงเทคโนโลยีนาโนมาใช้ ในกรณีของการเปลี่ยนรูปร่างชุดด้วย ซึ่งนอกจากที่ว่ามันมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของชุดให้อยู่ในรูปแบบอื่นได้แล้ว มันก็ยังมีความสามารถในการอำพรางตัวให้กลมกลืนไปกับบริเวณโดยรอบส่งผลให้ Black Panther นั้นมีความสามารถในการล่องหน และส่วนความสามารถที่ล้ำที่สุดของวิทยาการนี้เลยก็คือ มันสามารถประยุกต์ใช้ในการจำลองภาพ 3D ขึ้นมาได้ ส่งผลให้ตัวฝ่าบาทสามารถปลอมตัวและก็แฝงตัวเป็นใครก็ได้ผ่านทางภาพโฮโลแกรม โดยทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวมาภายในข้อนี้มันก็สามารถถูกสั่งการได้อย่างง่ายดายผ่านทางความคิดของฝ่าบาทแค่นั้นเอง 12 Teleportation Device พวกเราก็อาจจะได้เห็นกันไปแล้วว่าในข้อต้นๆ Black Panther ก็มักจะมีอุปกรณ์หรือไม่ก็ฟังก์ชันที่ใช้ในการต่อกรกับพวกที่มีความสามารถในการวาร์ปและแน่นอนว่าการจะสร้างของแบบนั้นขึ้นมาได้ทีมวิจัยเองก็ต้องมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับหลักในการ teleport ดังนั้นแล้วในชุดของฝ่าบาทจึงได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ชนิดนี้เอาไว้ ส่งผลให้ Black Panther ก็มีความสามารถในการ teleport ระยะสั้นได้นั่นเอง 13 Vibranium Energy Dagger มีดพลังงานที่สามารถตั้งค่าความรุนแรงของลำแสงได้ตั้งแต่ในระดับที่ทำให้ศัตรูมึนงงสลบจนไปถึงขั้นจะเอากันตาย เป็นอุปกรณ์ที่จะสามารถใช้ในการต่อสู้ในรูปแบบของมีดเพื่อใช้ในการฟาดฟัน หรือว่าจะเป็นการยิงใบมีดลำแสงออกไปในรูปแบบของลูกดอกก็ยังได้ และด้วยความที่ว่าตัวใบมีดของมันถูกสร้างขึ้นมาจากพลังงาน มันจึงไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นมีดก็ได้นะ มันยังสามารถเป็นอย่างอื่นได้อีกมากมาย เพียงแค่ฝ่าบาทของเราดูเหมือนว่าจะชอบใช้สไตล์การต่อสู้ในรูปแบบของมีดมากกว่า และในส่วนด้ามจับของมีดก็ยังสามารถใช้เป็นเครื่องแกะรอย จากคลื่นสัญญาณที่มีความเฉพาะตัวที่ถูกปล่อยออกมาจากตัวด้ามจับของมีด 14 Hard Light Shielding โล่พลังงานแสงที่ถูกกล่าวว่ามันคือหนึ่งในอุปกรณ์มาตรฐานของชุด Black Panther ที่เกิดขึ้นมาจากการควบแน่นอนุภาพแสงบริเวณโดยรอบจนกลายเป็นรูปร่างของโล่ที่ใช้ในการป้องกันการโจมตีวงกว้าง แม้ว่าจะถูกกล่าวว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของชุด Black Panther แต่ว่าความสามารถนี้เราก็กลับไม่ค่อยได้เห็นมากเท่าที่ควร 15 Energize Gauntlet ถุงมือเสริมพลัง นอกจากกรงเล็บไวเบรเนียมแล้วภายในถุงมือของ Black Panther ก็ยังมีความสามารถหรือฟังก์ชันลับอีกหนึ่งอย่าง คือการใช้เทคโนโลยีนาโนในการเสริมความรุนแรงในการโจมตีระยะประชิด ด้วยการเผาไหม้พลังงานที่ถูกกักเก็บอยู่ภายในชุดจนออกมาในรูปแบบของออร่าสีม่วง ซึ่งพลังโจมตีในรูปแบบนี้นะครับมันก็มีความรุนแรงถึงขั้นที่สามารถสร้างอาการบาดเจ็บให้กับนีมอร์ได้เลย 16 กิโมโย AI หากในชุดเกราะของไอรอนแมนมีจาวิสในชุดเกราะของฟาบาทก็มีกิโมโยนี่แหละ กิโมโยเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการจัดการระบบต่างๆภายในวาคานดาให้เป็นระบบระเบียบ ซึ่งพวกเราก็จะเห็นบทบาทของกิโมโย AI ในรูปแบบของลูกปัดกิโมโยนะครับที่ชาววาคานดาในจักรวาล MCU สวมใส่กัน หากว่าเป็นชาววาคานดาก็จะได้รับลูกปัดกิโมโยนี้มาตั้งแต่เกิดนะครับเปรียบเสมือนกับสมาร์ทโฟนที่เก็บบันทึกข้อมูลต่างๆนานาเอาไว้ และ AI ตัวนี้ก็ได้ถูกใส่เข้าไปในชุดของฟาบาทเพื่ออำนวยความสะดวกในด้านของการเชื่อมต่อข้อมูลต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกกับการปฏิบัติภารกิจของฟาบาทให้ได้มากที่สุด 17 Modular Energy Blast หรือก็คือเป็นการปลดปล่อยพลังงานที่ถูกกักเก็บอยู่ภายในชุดให้ระเบิดออกมาในรูปแบบของออร่าสีม่วง โดยอาศัยหลักการคุณสมบัติในการดูดซับพลังงานจลน์ระหว่างพันธะโมเลกุลของไวเบรเนียม การดูดซับแรงการโจมตีภายนอกให้มาสะสมอยู่ภายในชุดจนถึงระดับหนึ่ง ถึงจะสามารถปลดปล่อยพลังงานดังกล่าวออกมาในรูปแบบของการโจมตีด้วยคลื่นกระแทก ที่พวกเราก็ได้เห็นความสามารถนี้โดดเด่นเป็นอย่างมากในจักรวาล MCU แต่ในขณะเดียวกันนอกจากปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของคลื่นกระแทกแล้ว ทางด้านในจักรวาล comic ตัวชุด Black Panther ของฟาบาก็ยังสามารถนำเอาพลังงานในจุดนั้น ที่สะสมอยู่ภายในชุดปล่อยออกมาในรูปแบบของพลังงานที่ยิงออกมาจากฝ่ามือ แต่โดยรวมคุณสมบัติของลำแสงที่ถูกยิงออกมามันก็จะเหมือนกับคลื่นกระแทกเลย 18 เลนส์คาสแกเลนส์ชนิดพิเศษที่มีคุณสมบัติในการตัดแสงจ้าหรือแสงส่วนเกินในช่วงเช้า และเพิ่มความสามารถในการมองเห็นด้วยคลื่นอินฟราเรดในตอนกลางคืน ซึ่งในจุดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มขีดจำกัดความสามารถของ Black Panther ที่ได้รับพลังมาจากสมุนไพรรูปหัวใจ ก่อนที่เราจะไปถึงข้อสุดท้ายกันในตอนนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะเริ่มมองเห็นกันแล้วนะ ว่าเทคโนโลยีของ Black Panther เองก็ไม่แพ้กับชุดเกราะของ Iron Man เลย แถมฟังก์ชันอะไรหลายอย่างก็เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันสุด Exclusive นะที่มีเพียงแค่เฉพาะวาคานดาเท่านั้นถึงจะสามารถทำได้ แต่ไอ้เจ้าความ Exclusive ในจุดนี้ของชุด Black Panther นั้นมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่วาคานดานะที่ทำได้ เพราะว่าในขณะเดียวกันทาง Toylaxy ก็ยังสามารถรังสรรค์ผลงานสุด Exclusive Model Handmade อย่าง Black Panther ออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกันอีกทั้งเมื่อเทียบกับที่ผ่านมา Black Panther ก็เป็นตัวที่มี detail รายละเอียดมากที่สุดตั้งแต่ทาง Toylaxy เคยทำมาเลย เพราะว่าหากว่าเรามองไกลๆพวกเราก็อาจจะมองเห็นว่าไอ้เจ้าโมเดลตัวนี้มันเป็นเพียงแค่โมเดลสีดำล้วน แต่หากว่าเราลองมองซูมสายตาเข้ามาใกล้มากขึ้น พวกเราก็จะสามารถมองเห็นได้ถึงรายละเอียด detail ที่แอบแฝงอยู่ภายในตัวโมเดลนี้ได้อย่างชัดเจน ที่ทาง Toylaxy นั้นได้ทำการปราณีเก็บรายละเอียดทุกอย่างเอาไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นผิว ในส่วนชุดของฝ่าบ่ารวมไปถึงความคมของกรงเล็บที่เรียกได้ว่าเป็นระดับที่สามารถบาดนิ้วกันได้เลยหรือแม้แต่ในส่วนคลื่นพลังงานที่กระจายออกมาที่แสดงถึง particle effect ออกมาในรูปแบบของหินต่างๆ นับได้ว่านี่คือตัวที่มีความ limited edition แล้วก็มีรายละเอียดมากที่สุดเท่าที่ทาง Toylaxy เคยทำมาอย่างแท้จริง สมแล้วกับที่เป็นราชาแห่งวาคานดาที่มาพร้อมกับผลงานสุด Exclusive แบบนี้ ที่เราจะเจออะไรแบบนี้ได้เพียงแค่ที่นี้ที่เดียวที่ Toylaxy เท่านั้น 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นถ้าหากว่าใครสนใจตัวโมเดล Handmade Black Panther ตัวนี้ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ทางลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมใช้โค้ด HEROVERSE BPT05 เพื่อรับส่วนลดได้ด้วยนะ เฉพาะเพียงแค่ของ Black Panther เท่านั้นนะที่โค้ดนี้จะใช้ได้ ดังนั้นแล้วขอฝาก Black Panther ของ Toylaxy ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ และฟังก์ชันสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันภายในคลิปนี้เลยก็คือนอกจากชุดในรูปแบบมาตรฐานที่เราเห็นกันอยู่นะตอนนี้ จริงๆแล้วฝ่าบาท Black Panther ก็ยังมีชุดในรูปแบบอื่นๆนะที่ใช้ในสถานการณ์ที่หลากหลาย แตกต่างกันไปตามความจำเป็นมากมายไม่ว่าจะเป็น Thrice Braces Armor ชุดเกราะหนาแต่น้ำหนักเบาซึ่งเสริมความแข็งแกร่งมากกว่าชุดปกติ แล้วก็การป้องกันมากกว่าปกติถึง 10 เท่า แล้วก็ยังมีชุดเกราะในประเภทเน้นการป้องกันแบบนี้เช่นตัว Vibranium Armor หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Space Suit ชุดที่ Black Panther ใช้ในปฏิบัติการในอวกาศ ที่มันก็มีอยู่หลากหลายเวอร์ชันแตกต่างกันไปตามยุคสมัย Wakanda Hulkbuster ชุดเกราะที่ได้รับแรงบันดาลใจและก็อ้างอิงข้อมูลการสร้างมาจาก Hulkbuster ของ Iron Man โดยจุดประสงค์ในการสร้างขึ้นมาเลยก็คือเพื่อใช้ในการจัดการกับ The Hulk Amadeus Cho ด้วยการอาศัยการดูดซับที่เป็นคุณสมบัติเด่นของไวเบรเนียมมาปรับใช้เข้ากับการดูดซับรังสีแกมมาเพื่อทำให้ร่างกายของ Hulk Amadeus Cho นั้นอ่อนแอลงแต่ทว่าจุดจบของชุดเกราะนี้ก็คงไม่ต้องบอกนะครับเพราะมันชื่อว่า Hulkbuster เนอะ ส่วนทางด้านชูรี่ของเราเองในตอนที่เธอเป็น Black Panther ก็มีชุดเกราะประเภทชุดเกราะหนักเหมือนกัน ซึ่งเป็นชุดเกราะที่เน้นการป้องกันและก็ใส่เทคโนโลยีต่างๆนานาเข้าไปเพื่อความล้ำสมัยมากขึ้น แต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นเทคโนโลยีเหมือนกับที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดภายในคลิปนี้อยู่แล้ว เพียงแค่อาจจะเป็นการต่อยอดเรื่องราวบางอย่างขึ้นไปอีก สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยถ้าหากว่าในคลิปนี้พูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้เลยนะครับหลักๆชุดเกราะในรูปแบบอื่นของ Black Panther ก็จะมีประมาณนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ความสามารถของมันก็จะเหมือนกับที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นอยู่แล้วในตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเริ่มเห็นถึงวิทยาการที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านทางชุดของ Black Panther นะว่าเทคโนโลยีภายในชุดมันก็ไม่แพ้กับชุดเกราะของโทนี่เลยเพียงแค่ว่าชุดเกราะของฝ่าบาทกับชุดเกราะของ Iron Man เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ในการต่อสู้คนละแบบ Black Panther เน้นใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นการลบจุดอ่อนของผู้ใช้แต่ Iron Man จะเน้นใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ใช้แต่โดยรวมแล้วถึงแม้ว่าจุดประสงค์ในการใช้จะต่างกันแต่ว่าทั้งสองชุดเกราะนี้ก็เป็นการแสดงออกถึงเทคโนโลยีอันก้าวล้ำของทั้งสองฝ่ายเลยดังนั้นแล้วในอนาคตในจักรวาล MCU พวกเราจะได้เห็นวิทยาการอันก้าวล้ำของ Black Panther แล้วก็ชาววาคานด้าถึงขนาดไหนนะครับพวกเราก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่สำหรับภายในวันนี้นึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง HERO VERSE ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.